ถ้าเกิดมีเขาแล้วเธอเจ็บ ก็กลับมาหาฉันดีกว่า ฉันว่าเธอไม่ควรเสียเวลากับคนที่ไม่ได้รักเธอ ถ้าตอนมีฉันแล้วมันดีกว่าก็กลับมาหากันได้เลย สัญญาว่าฉันนี้จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ
ถ้าเกิดมีเขาแล้วเธอเจ็บก็กลับมาหาฉันดีกว่า ฉันว่าเธอไม่ควรเสียเวลากับคนที่ไม่ได้รักเธอ ถ้าตอนมีฉันแล้วมันดีกว่าก็กลับมาหากันได้เลย
What time
It's prime time.
สวัสดีครับพวกเรา
Prime time.
โอ๊คครับ
เคนทูครับ
เจมส์ครับ
เพลงไทยครับ
โอมครับ
ชุลุนครับ
รูปแบบของเพลงใช่ไหมครับ อย่างแนวเพลงแรกเราก็จะมีความสนุกเต้นๆ หนักๆหน่อย แนวสองก็จะมีน่ารักสดใสใช่ไหมครับ ในภาพ เอ็ม วี ก็จะเป็นแบบนั้น ส่วนในเพลงสามเนี่ยมันตั้งแต่ลุคของของเราเลยที่มีการแต่งลุคย้อนยุคนิดนึงเป็นนักสืบสมัยก่อน นักสืบแบบยุคเก่าอย่างนี้ครับ มีการแสดงเข้ามาเกี่ยวข้องในการถ่าย เอ็ม วี ด้วย แล้วแนวเพลงที่มีความช้าลง soft ลง แล้วก็ท่าเต้นที่ได้สื่อสารมากขึ้น มันก็ค่อนข้างเปลี่ยนจากแนวเพลงหนึ่งกับสองเนี่ยชัดเจนเลยครับ
แนวเพลงนะครับ เพลงนี้ก็จะเปลี่ยน character เปลี่ยนสไตล์จาก PRIMETIME ที่เราเคยปล่อยไปก่อนหน้านี้ เพลงนี้ก็จะมีความโตขึ้นสุขุมมากขึ้น แล้วก็ในในด้านการทำงานเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับ อย่างที่พี่เคนเกริ่นไว้ก็คือ เราเปลี่ยนโปรดิวเซอร์หรือคนทำเพลง เราเปลี่ยน choreographer แล้วเราก็เปลี่ยนลุคของพวกเราด้วย ใช่เพลงนี้ก็รู้สึกว่าท้าทายแล้วก็มีอะไรที่น่าเรียกว่าอะไรแบบน่าค้นหามากขึ้น
อืม
สำหรับตัวพวกผมเองด้วย เหมือนกันว่า เอ้ยหามุมใหม่ๆ หาสไตล์ใหม่ๆ ให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
คอนเซปต์เพลงก็คือ ถ้าเขาไม่ดีก็กลับมาหาเราดีกว่า นี่ครับ เป็นคอนเซปต์
ใน เอ็ม วี นะครับก็จะแบบว่าเกี่ยวกับแบบนักสืบหกคนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละคนจะมีแบบว่าซีนของตัวเองว่าแบบเอ่อแต่ละซีนเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างแบบอย่างของโอ๊คก็จะมีแบบอยู่ห้องอะไรนะห้องเก็บหลักฐานพิสูจน์หลักฐานแบบว่าหาหาหาว่าแบบ
ใช่
อืม
นางเอกเขาทิ้งหลักฐานอะไรไว้บ้างเขาหายตัวไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าเหมือนตามหานางเอกอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดูที่ไหนครับพี่โอม
ครับผมที่ช่อง YouTube ครับผม Five Four Entertainment Search ถ้าเขาไม่ดีครับ
อ่า
แต่ว่าใน เอ็ม วี เราก็จะมีเรื่องการเล่นของเวลาด้วยครับผม
อืม
ที่เป็นคอนเซปต์ของ PRIMETime เหมือนกันใช่
ใช่ใช่
สามารถไปดูได้ครับ
เช่น
นาฬิกา
ที่เราใส่
ที่ไม่มีเข็ม
ไม่มีเข็มนาฬิกา
ใช่ จริง ๆ มันเกี่ยวกับการแบบว่าย้อนเวลาด้วยครับแบบว่า
เหมือนเป็นการวน
มันเป็นเหมือน
ใช่
ลูปที่แบบว่า
วนลูปเหมือนเราติดอยู่ในลูป
ติดอยู่ในลูป
ใช่ติดอยู่ในนี้เราก็จะเหมือนไม่มีเข็มนาฬิกามันไม่ได้เดินไปไหนเพราะว่ามันก็วนอยู่ในนี้อะไรเงี้ยครับ
เวลาใช่
เอาจริงๆคือเพลงนี้อยู่ตั้งแต่เริ่มแรกเลย เพราะว่าคนที่เป็น co-producer นี่คือเป็นคนสนิทกันอะไรเงี้ยใช่ก็คืออยู่ตั้งแต่ขึ้น beat แรกของเพลงนี้ อยู่ตั้งแต่ process แรกเลย ถ้าเกิดตัวเนื้อที่เขียนหลักๆแล้วก็จะเป็นท่อน beat แต่ส่วนที่เหลือทั้งหมดก็คือเป็นคนดูและแก้คำหมดเลยตั้งแต่แรกใช่ก็เพลงนี้ก็เลยแบบค่อนข้างจะภูมิใจหน่อยว่าแบบเออเราแบบได้ลงมาทำแล้วอะไรเงี้ยเพลงนี้ที่เขียนนะมันคือเพลงอกหัก เป็นเพลงแฟนเก่า แต่แต่ว่าด้วยความว่าพอพอพอมาอยู่ในมือ PRIMETIME เนี่ยมันเลยแบบว่า เอ่อมีการเล่าเรื่องราวที่ไม่ได้เป็นแค่ direction ว่านี่คือแฟนเก่า ก็คือก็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 สามารถตีความไปได้หลาย ๆ แบบแบบเป็นคนอยู่ข้างกายหรืออะไรก็ได้อะไรอย่างงี้เพราะเราเราก็ไม่ได้แบบบอกว่านี่คือแบบเป็นแฟนเก่าเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
ท่อนแรปเพลงนี้ค่อนข้างต่างครับ เพราะว่าในตัว แรปใน verse แรกอะครับก็มีน้องตะวันโปรดิวเซอร์เนี่ยได้เขียนมาให้ แล้วก็พอได้ดู draft แรกก็ชอบเลย ไม่ได้มีการแก้ไขอะไร น้องแบบแต่งได้เข้ากับสไตล์เรามาก แล้วก็เหมือนน้องก็ research กับพี่ชูหลุนมาค่อนข้างดีเลยว่าเราเป็นสไตล์ไหนชอบประมาณไหนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบ ตั้งแต่ verse แรกเลย แล้วก็ท่อนหลังได้ทำงานกับน้องเจมส์เพลงนี้ก็ได้ช่วยกันแต่ง
ใช
หลายหลาย draft เหมือ่นกันที่ไปเสนอโปรดิวเซอร์ครับ
ใช่
เพื่ออยากให้แบบลองดูให้ได้หลาย way มากที่สุด ใช่ เพลงนี้ก็จะมีสวิชในเรื่องของเออความหนักเบาในการแรปโดยแบบน้องเจมส์จะดุดันมากกว่าในเพลงนี้ เคนจะมาทางเมโลดี้เยอะในเพลงนี้ใช่
อุ้ยเพลงนี้เราคุยกันเยอะเลยเนาะ
ใช่
หลาย draft เลยแบบ ถึงสิบไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอแต่ผมเขียนไปสี่สี่ห้าสี่ห้าเออได้
เออเออว่ะ
อันนี้ผมเขียนเองอะแล้วก็แก้
ส่งมาก็สองสามอันนะ
อืม
สองสามสี่อัน เรื่องของอารมณ์จริงๆทุกคนทำได้ดีนะครับน้องๆในวงเพราะว่า จริงๆเนี่ยถ้าฉากฉากในเรื่องจะฉากในเรื่องเนี่ยจะถูกแบ่งตามพล็อตเรื่องอยู่แล้วว่าแต่ละคนเนี่ยต้องเล่นแบบบทไหนแสดงเป็นอะไรแต่การสื่อสารที่แตกต่างกันคือตอนอยู่บนเวทีมากกว่าที่ต้องร้องเพลงแล้วส่งออกไป ถึงแฟนคลับอย่างนี้ครับที่แต่ละคนจะต้องแสดงออกมาได้ไม่เหมือนกันมีมุมจากข้างในไปข้างนอกไม่เหมือนกันอย่างนี้ครับ
ก็ซีนของผมก็จะเป็นแบบว่า เป็นแบบว่าเปิดดูหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อารมณ์ก็จะแบบว่ามองไปยังของที่นางเอกเคยทิ้งไว้แล้วแบบก็เสียใจอะไรอย่างเงี้ยก็ ส่วนตัวก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกว่าก็ทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคครับผมก็ ของผมไม่ค่อยมีอะไรมากครับต้องถามของน้องเจมส์ดีกว่าว่าแบบว่า
น้องเจ
ว่าแบบว่า เออเปิดรายการวิทยุเนี่ยทำอะไรครับทำรายการวิทยุ
อืม
ครับผมเอ่อทุกคนอาจจะงงนะซีนซีนของผมคือแบบว่า นั่งอยู่ในแบบว่าเหมือนเครื่องช่วยฟังอะไรสักอย่างแล้วแบบว่าพยายามแกะเสียงว่าแบบ มีใครพูดอะไรหรือเปล่าแล้วแบบนั่งจดจดจดออกมาเป็นตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ในหูไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยน่าใช่ครับแบบ
อืม
แล้วแล้วคือแล้วคือแล้วคือบทคือฟังอะไรอยู่
ไม่มีไม่ได้ยินอะไรเลย อะไรนะ
บทคือฟังอะไร
บทเหรอ
ใช่
บทคือนั่งแกะเสียงนางเอกว่าแบบเขาพูดอะไรวะเขาพูดถึง
เขาพูดว่าอะไรบ้างแล้วเขาพูดว่าอะไรบ้างแก
เขาพูดว่า
อ๋อ
นางคิดอะไรเพลินๆคิดเดิมๆว่า
เออ
เนื้อเพลง่
ใช
อ่ะพี่เคนบ้างพี่เคนบ้างเห็นแบบเห็นแบบว่าแบบ
ขอบคุณขอบคุณนะครับวันนี้
สำรวจใช่ไหม
ให้มาเป็นพิธีกรให้
พิธีกรวันนี้มีพิธีกรสองคนนะฮะ
พิธีกรร่วม
ไม่ไม่เห็นพี่เคนแบบว่าทำอะไรอยู่ในสักอย่างเออ
อ่าเป็นจุดเกิดเหตุนะฮะ
พี่เคน
แบบว่ามี
อืม
พี่พี่เคนไม่ได้เป็นคนไอ้นี่นะพี่เคนเป็นคนก่อเหตุ
เส้น
อืม
เป็นคนก่อเหตุ
ยังเขายังเขายังไม่รู้ไงเขายังไม่รู้
ใช่
อ่ะพี่เคนเป็นไง
ก็ในจุดเกิดเหตุจริงๆก็ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นสถานที่ที่นางเอกมาแบบในที่ที่สุดท้ายอย่างเงี้ยครับหายไปจากจุดนี้เป็นจุดที่แบบ น่าสงสัยที่สุดนะครับก็จะมีตุ๊กตามีดอกไม้มีรูปภาพที่แบบ หล่นไว้อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเอาไปตามดูซิว่าเออจุดนี้มันเกิดเหตุยังไงมันหายไปได้ยังไงผู้หญิงเขาหายไปไหนอย่างเงี้ยก็แบบสำรวจดูรูปพงรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ไม่รู้รูปภาพอะไรเหมือนกันตอนนั้น ดอกไม้ก็เป็นดอกไม้จินตนาการเอาใช่
อ่า
feel feel เอา feel feel เอาใช่ นึกถึงหน้าโอ๊คก็จะมีไอเดียละ
อ่า
เนาะนี่นึกหน้าโอ๊คปุ๊บก็จะแบบว่าเฮ้ยอยากเสร็จแล้วว่ะรีบเล่นให้เสร็จดีกว่า อืมแสดงให้เสร็จ แซวเล่นนะฮะแซวเล่นอ่ะข้างหลังมาข้างหลังมา
อยู่ก่อน อ่ะโอเค ของผมเนี่ยซีนของผมจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรห้องสอบสวน ก็เหมือน สอบสวน เหมือนของผมนี่จะค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นนิดนึงของผมจะเจอ
นางเอก
เจอนางเอกที่แบบว่าเรานั่งสอบสวนเขาแต่ว่า
ฉันนั่งอยู่บนรถกับเขาไม่
เฮ้ยก็เราสองคนเนี่ยเรา <laughs> ก็
ขิงขิง
แต่จริงๆทุกคนอ่ะจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีกิมมิคเดียวกันคือการ reverse ครับผม ซึ่งของผมเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบ เราสัมภาษณ์อยู่แล้ว แล้วก็ถูก reverse กลับไปแล้วก็เริ่มสัมภาษณ์ใหม่เหมือนเหมือน ถ้าถ้าเป็นของผมตอนนั้นที่คิดนะคือสุดท้ายเราไม่ได้อะไรเลยเหมือนเรากำลังจะได้ รู้อะไรบางอย่างแล้วอ่ะมันก็จะ reverse กลับไปแล้วมันเริ่มใหม่ reverse กลับไปแล้วเริ่มใหม่แล้วก็อยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเหมือนเราวน loop แล้วไม่ได้คำตอบสักทีอะไรเงี้ยครับ
อื มเหมือนเข้าใกล้ความจริงแต่ว่า
ใช่ ใช่ก็ให้ความจริงแล้วแต่ยังแต่ยังไม่ถึง
ก็ยังไม่เข้าใกล้ความจริง
ถูกดึงกลับมา
สักทีใช่
อ่า
ใช่อ่ะพี่โอ
เอางี้เหรอ
อืม
เอางี้แบบว่าเขินไหมตอนที่แบบได้แสดงกับนางเอกเพราะนี่ไม่ได้แสดงกับนางเอก
อ๋อ เออ
นางแบบคนหนึ่ง
เป็นเป็นเป็น
เป็นนางแบบ
ใช่เป็นพี่นางแบบ
นางแบบ
ใช่
อ่ะเขินไหมอ่ะเพลงไทยเขินไหม
ด้วยความที่มันของผมมันไม่ได้เป็นการแบบ มี interact อะไรมากมาย ก็เลยไม่ได้เขินมากเท่ากับ เอ็ม วี ตัวก่อนที่เราจะต้องเหมือนแบบเข้าไปจีบเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็จะแบบ ด้วยความที่เราต้องดึง mood ตัวเองให้มันเอ่อเรียกว่าอะไรให้มัน เศร้าด้วยแหละเออเพราะมันยังแบบเรากำลังพยายามอ้อนวอนเขาอยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยพอมันเป็น mood แบบนั้นมันก็เลยไม่ได้มี moment ที่แบบทำให้เขินเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผม
ของผมก็เป็นซีนนักสืบที่แบบว่า อยู่กับตรงห้องกระจกครับแล้วก็แบบว่าเอารูปถ่ายที่แบบเราแบบสืบเขาว่าแบบเขาไปไหนหรือเปล่าเอามา แบบขึงเชือกโยงแบบสืบเสาะหาเขาว่าเขาทำอะไรแบบเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างงี้
อันนี้เหมือนเป็นหัวหน้าเหมือนรวบรวมหลักฐานเนี่ยที่ไอ้นี่ไปแบบ
ใช่
สอบสวนมาแล้วก็
อืม
ส่งมาให้ผมผมก็มา
ทีนี้ก็มันส่งมาทีนี้ก็
อ๋
ขึงแบบ
โยงทั้งหมด
อ
นั่งเหยียบยืนคิดว่าแบบว่าเอ้ยเขาไปไหนเนี่ย
คือทุกคนแบบทำงานเหมือนกัน
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
แล้วก็ส่งตัวพี่ชูไปให้ไปเจอกับเขา
ใช่
ขับรถไป
ยังไงครับ
อ๋อ
เราคุยเราเราเราอยู่ เอ็ม วี เดียวกันหรือเปล่านะ
อันนี้เรา
คือผมก็งงอยู่เอ๊ะ
เรากำลัง
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เรียบเรียง
เอออันนี้เอาขอแบบสรุปของทุกคนเลยละกันเอาเอาเอาความจริงคือจริงๆแล้วน่ะคือของผมซีนจะไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าอันนั้นน่ะคือผู้หญิงของเรา เขาคือเราเราก็แค่เข้าอยู่บนรถเขาตอนที่อยู่ในซีนรถก็คือเป็นซีนที่แบบเหมือนน่าจะเป็นก่อนที่เขาหายตัวไปอะไรเงี้ยใช่ผมก็ไม่ได้ไปตามหาอะไรเหมือนคนอื่นเพราะนั่นคือผู้หญิงของของตัวเราเองอะไรเงี้ยซึ่งนักสืบคนอื่นก็คือ มันเหมือนทำงานด้วยกันแหละก็ช่วยกันหา ช่วยกันหาผู้หญิงให้เราอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ
ตามหาเขา
ถูกเฉลยแล้ว
ตามหา
เฉลยแล้วใช่
ถูกเฉลยแล้วที่นี่
อืม
ของผมก็จะเป็นแบบว่าการร้องและการเพลงนี้แบบว่า feel การร้องจะต่างจากทั้งสองเพลงที่ผ่านมาครับผมเพราะว่ามันจะมันจะติดแบบลิ้นห้อยนิดนึงเพลงเนี้ยแบบ เอ่ออย่างนะกี่ครั้งอะไรอย่างงี้ feel นี้มันก็จะแบบว่าเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ชินครับแต่ว่าพอทำไปทำมาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายครับผมอ่าครับผม
แจ๋วแจ๋ว
อย่างผมก็น่าจะเป็นในส่วนของตอน ช่วงอัดเพลงที่สไตล์การร้องเปลี่ยนไปนั่นแหละครับที่แบบว่าต้องร้องแนวใหม่ ร้องให้แบบมีความเข้ากับโปรดิวเซอร์ใหม่ด้วย ก็ต้องค่อนข้างหลาย take เหมือนกันสำหรับการร้องครับใช่ใช่เรื่องนี้ครับ
อืม ผมคล้ายพี่เคนเลยครับในห้องอัดแต่ว่าต้องเปลี่ยนสไตล์การร้องหรือว่าอะไร
อืม
โทนเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้นเสียง
ได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ เอ่อ มีการ ถ้าเรื่องเอ่อการการใช้ acting ใน เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยครับใช่เป็นเรื่องใหม่ๆสำหรับผม ประมาณนี้ครับ
เอ่อ ของผมน่าจะเป็นเรื่องลุค อืมการปรับเปลี่ยนลุคหรือ character ที่ยากสำหรับผมครับ จริงๆผมเป็นคนแบบ ชิลๆแบบปล่อยตัวนิดนึงแบบว่าไม่แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยมันจะต้องแบบมีความสุขุมมีความเนียบ
เนียบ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 
ก็จะต้องแบบหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ยุกยิกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะจะยากนิดนึงครับใช่
ครับของผมน่าจะเป็นเรื่องของ การสื่อสารอารมณ์ที่แบบว่า ทั้งในตอน เอ็ม วี แล้วก็ตอนที่ perform อะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกว่าแต่ชอบนะครับเป็นความแบบท้าทายใหม่ที่แบบว่าเป็นอีก mood หนึ่งของสองเพลงต่างจากสองเพลงแรกอะไรเงี้ยจะมีความแบบ อกหักหน่อยแต่ว่าก็
อืม
positive อะไรเงี้ยรู้สึกว่าท้าทายดีครับ
ก็สำหรับผมไม่ได้ยากอะไรถ้าเกิดถ้าส่วนที่แบบอาจจะ challenge นะก็จะเป็นเรื่องเต้นเหมือนเดิมที่เราจะต้องโฟกัสมันพิเศษอะไรเงี้ยแต่ในส่วนอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่า พอพอเราเป็นคนเขียนเนื้อเองมันแบบมันเขียนเพื่อเข้าปากเรามัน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 เลยแบบมันสบายฟังมันเหมือนคนฟังอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเพลงนี้มันยากกว่าเพลงที่ผ่านมาหรือเปล่าแต่แต่กับตัวเรามันคือแบบมันลงล็อกของเราพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันเลยสบายใช่
ด้วยความที่เราเปลี่ยน choreograph ด้วยแหละ
อืม
พอเพลงนี้เราเปลี่ยน choreographer ครับสไตล์ สไตล์การเต้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วย ซึ่งสไตล์อันเนี้ยมันจะค่อนข้างฉีกจากเดิมของพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฮิปฮอป old school แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยจะออกไปทาง new school ซึ่งการใช้ร่างกายก็จะต่างจากเพลงแรก แต่ว่าถามว่ายากกว่าเดิมไหม มัน
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเกินไป
มันไม่ได้มันไม่ได้ยากใช่ มันไม่ได้ยากกว่าเดิม แต่ว่า มันอาจจะต้องเรียกว่าอะไรต้องจัดการกับร่างกายตัวเองนิดนึง เพราะมันใช้เหมือนแบบใช้ร่างกายหรือความเข้าใจคนละส่วน หรือคนละความรู้สึกกันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะจริงคือ PRIMETIME เหมือนที่เคยพูดว่า PRIMETIME ก็คือแบบแบ่งอาเป็นหกรสชาติหกสีหกแบบอะไรเงี้ยซึ่งเพลงมันก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆในทุกๆเอ่อทุกๆคำทุกๆเพลงอยู่แล้วแหละ
ต่อ
ซึ่งบอกก็บอกไม่ได้ว่าแบบมันเจอทางของตัวเองไหมแต่ก็สำสำหรับสำหรับตัวผมเองส่วนตัวคือเพลงเนี้ยใกล้เคียงกับความเป็นผมที่สุด
อืม
สองเพลงคือไม่ใช่เลยที่ผ่านมาอะไรเงี้ยใช่
ใช่ถ้าเปรียบเป็นสีก็เพลงแรกอาจจะเป็นสีขาวเพลงที่สองอาจจะเป็นสีชมพูเพลงนี้อาจจะเป็นแบบออกแบบโทนมืดๆหน่อยอะไรอย่างนี้
เออ อืม
อืม
ใช่หม่นๆหน่อย่ใช่ครับ
ใช
จริงๆผมรู้สึกว่า ทั้งสามเพลงก็คือผมก็ชอบหมดเลยนะส่วนตัวผมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็จริงๆผมรู้สึกว่ามันก็ชอบหมดเลยอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าให้ชอบจริงๆก็น่าจะเป็นเพลงแบบว่าเพลงเพลงแบบว่า เพลงแรกก็ ถือว่าเป็นการเปิดตัวเราผมก็เลยชอบเป็นพิเศษอะไรเงี้ยครับเป็นการที่แบบว่า เราได้
มีมีอันไหนที่ถือว่ามันใกล้เคียงตัวเองไหม
เปิดความ ใช่ ถ้าใกล้เคียงก็จะเป็นเพลงแรกเหมือนกัน
เพลงแรกอืม
ใช่เพราะมันแบบว่าค่อนข้างที่จะมันอะไรเงี้ยเหมาะกับวัยผมดีอะไรเงี้ย ใช่
ของผมก็ จริงๆทุกทุกเพลงก็มีทุกเพลงที่ปล่อยมาก็มีแบบชอบทุกเพลงอยู่แล้วแหละเวลาปล่อยมาก็ตื่นเต้นกับมันอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าถ้าถ้าเพลงนี้รู้สึกว่าองค์ประกอบมันค่อนข้างแบบ ค่อนข้าง ใช่สำหรับเราเพราะว่าด้วยท่าเต้นที่แบบมีการเก็บการเก็บท่าที่มันแบบว่า รู้สึกว่าเก็บได้ง่ายกว่าในการเต้นแล้วเวลาสื่อสารออกไปมันรู้สึกว่ามันสามารถแบบได้สื่อสารมากกว่าเพลงอื่นๆในการเต้นนะครับแล้วก็แรปมันด้วย ในส่วนของท่อนแรปเพลงนี้รู้สึกว่าแรปแล้วมันมันมัน joy มันแบบว่ามันถึงรู้สึกว่าถึง อย่างเพลงที่สองจะมีความน่ารัก อย่างเพลงแรกก็มาแบบแทรกๆมาไม่ได้เยอะมากใช่รู้สึกว่าชอบเพลงนี้เพราะว่าเราได้แรปมันขึ้นได้ สนุกขึ้นครับ
เอ่อของผมก็ ชอบทุกเพลงเหมือนกันครับแต่ว่า ถ้าแบบว่าฟังแล้วสนุกจริงๆเนี่ยผมชอบเพลงที่สองครับ Hard Sell ไม่ใช่แค่โฆษณาแต่ว่าถ้าแบบว่า เหมือนแบบมีความเป็นตัวเอง ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นอาจจะเป็นเพลงสามครับแบบว่ามันแบบสบายสบายแล้วแบบแรปแบบโทน cool ๆเท่ๆอะไรประมาณนี้แต่ว่า จริงๆก็อยากลองแบบสไตล์ใหม่ๆไปมากขึ้นแบบ เผื่อแบบว่าเจอทางที่ชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า อยากแบบอยากลองอะไรใหม่ๆไปอีกครับผม
ผม ผมน่าจะเหมือนที่พี่ชูบอกว่า เราคงทำเพลงแบบว่าเรียกว่าเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆอะหลังจากนี้เราไม่ได้แบบ คิดว่า เราคงไม่ได้แบบว่าเจอหนึ่งอันที่ใช่ เพราะว่ามันอย่างที่บอกมันมันไม่เหมือนกันในแต่ละคนแล้วก็ทำต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าของผมอะผมรู้สึกว่า ผมยังไม่ได้มีที่มันแบบคลิกเป็นตัวผมขนาดนั้นในสามเพลง แต่ว่าถ้าถามว่าในสามเพลงที่ที่ผ่านมาชอบเพลงไหนที่สุดก็ชอบเพลงล่าสุดเนี่ยแหละครับ มากที่สุด แต่ว่าคิดว่าแบบอย่างที่บอกคือเราทำต่อๆไปเราเราก็จะได้เห็นมุมมองใหม่ๆมากขึ้น ไม่แน่แบบทำเพลงหน้าผมอาจจะไปชอบเพลงต่อไปมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าตอบตอบไม่ได้สักเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ <laughs> ครับผม
ผมก็เออเหมือนกันเลยครับที่ก็คือรู้สึกว่า ยังอยากค้นหาตัวตนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกก็เป็นเพลงที่สามครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเราเป็นคนชอบฟังเพลงช้าอยู่แล้วแบบไม่ใช่เป็นไม่แบบว่าไม่ได้เป็นคนชอบฟังเพลงเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีงานหนึ่งของแบบทาง Feed วายครับ ได้ที่เราเอาเพลงแบบเพลงของศิลปินท่านอื่นมาเล่นแล้วเป็นเป็นคล้ายๆกันกับเพลงล่าสุดของเราอะไรเงี้ยแบบจังหวะ beat อะไรเงี้ยเบสอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเต้นแล้วมันสนุกมาก
มัน feel มัน feel
ใช่มัน feel ก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้แหละใกล้เคียงมากๆใช่
ใช่
แต่ถ้าแบบ ก็อยากลองแบบเอาสไตล์ที่ทุกคนชอบจริงๆมา mix รวมกันในเพลงเดียวอย่างเงี้ยก็น่าสนใจ
ก็ก็ก็ชอบไม่เหมือนมันก็ชอบไม่เหมือนกันแล้วใช่ถ้าเกิดอย่างผมแบบถ้าเกิดอยากทำจริง ๆ เลยนะ อยากทำเพลงช้าไปเลยอะแบบเพลงช้าเพลงแบบ ช้าๆเพราะนี่ก็รู้สึกว่าน้องๆทุกคนก็ร้องเพลงเพอกัน ก็อยากจะแบบ ได้จะมีสักเพลงได้โชว์ศักยภาพด้านร้องแบบเต็มที่กันทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้แหละก็จะเป็น
คิดว่าจะจบในปีนี้
มินิอัลบั้มครับ ใช่
อัลบั้มก็จะเป็นแบบว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมครับผม
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
ไวนิลอะไรไหมไวนิล
เขาให้เขาให้ผม spoil นี่ไง
อ๋อ
<laughs>
ที่เขาบอก
ฝากเลี้ยงเลยครับ
แต่
ใช่ ได้เห็นหน้าตาของมันแน่นอน ทางอัลบั้มเนี่ยมันก็จะเป็นไปตาม process ที่แบบค่ายมาบอกอยู่แล้วว่าเออใกล้ช่วงแล้วนะ หรือว่าก็เป็นไปตามค่ายไปใช่ ถ้าถึงช่วงเวลาจริงคงเสนอมากขึ้นแหละครับแบบว่าใกล้ๆจริงใช่ช่วงนี้ต้องรอไปก่อนเพราะว่าเพิ่งต้นปีเองยังมีเวลาอยู่ใช่
ก็ในปีนี้เราก็จะมีเอ่องานแบบออฟไลน์มากขึ้น คือแบบออกไปแบบว่าโชว์หรือพบปะผู้คนพบปะประชาชน
ประชาชน
ใช่
จริง ๆ เราก็รู้สึกว่าเราก็ปรับกันมาเยอะเหมือนกันครับผมก็คิดว่าคงค่อนข้างที่จะอยู่ตัวละ เรารู้สึกว่าค่อนข้างค่อนข้างที่จะแบบว่า
ก็ปรับกันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
เรื่องๆเรื่องๆไป
ใช่ เรื่องเรื่องแบบว่าการทำงานก็ถือว่าแบบค่อนข้างราบรื่นมากเลยครับแบบว่าไม่มีปัญหาอะไรมาก ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนี้กันไปเรื่อยนะทุกคน
โดยรวมน่าจะเหมือนกันหมดเนาะ
เหมือนกันหมดเลยครับเพราะว่าแบบ
ใช่ไหม
ใช่รวม
เรื่องนี้คือแบบ
เพราะเราอยู่ด้วยกันตลอด
ใช่คุยกันหกคนตลอดครับเรื่องนี้ก็คือก็จะออกมาในคำตอบเดียวกัน
ใช่ น่าจะ คิดเหมือนกัน
ใช่
ครับผมก็สำหรับซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับ ถ้าเขาไม่ดีหรือว่า Back to Me นะครับ ก็เพิ่งปล่อยไปได้สดๆร้อนๆนะครับ พวกเรา PRIMETIME ตั้งใจกันมากๆ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยอย่างที่บอกพวกเรามีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้กันเยอะมากๆ ก็อยากให้ เพลงนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในใจของหลายๆคนนะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเปิดใจลองฟังแล้วจะชอบครับ
อืม อืม ใช่แล้ว
แล้วก็ถ้าติดตามเนี่ยอยากจะติดตามอยากฟังนะครับผม
อ่า
ก็ ให้น้องเจมส์ฝากเลยครับ
ครับผมก็ช่องทางการติดตามของ PRIMETIME นะครับ ก็ติดตามได้ที่โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับ เพียง search ไปว่า primetime dot th นะครับผม แล้วก็ YouTube ของ ห้าสี่ Entertainment ครับ ฝากด้วยนะครับ
อย่าลืมไป stream เพลงนะครับผม
ฝากด้วยครับ
Yeah
เย่
เย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
้
มีเขาแล้วเธอเจ็บก็กลับมาหาฉันดีกว่าฉันว่าเธอไม่ควรเสียเวลากับคนที่ไม่ได้รักเธอไม่ได้รักมีฉันแล้วมันดีกว่าก็กลับมาหากันได้เลยสัญญาว่าฉันนี้จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ